สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลนะคะ เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยหลายคนน่าจะเคยเห็นหรืออาจจะเคยใช้เองด้วยซ้ำคืออากรสแตมป์อะค่ะ
ครับผม ไอ้สแตมป์ดวงเล็ก ๆ ที่แปะๆกันบนเอกสาร
ใช่ใช่ค่ะ แล้วเคยสงสัยไหมคะว่า ถ้าแบบสมมุติหน้ากระดาษมันเต็มจริงๆอะค่ะ ไม่มีที่ให้แปะแล้ว เราจะแบบพลิกไปติดข้างหลังเลยได้ไหม
อืเป็นคำถามที่ดีนะครับ ดูเหมือนง่าย ๆ แต่ก็น่าคิด
คือมันก็เป็นเรื่องที่แบบในทางปฏิบัติจริง ๆ มันจะยังไงกันแน่ใช่ไหมคะ ซึ่งข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้เนี่ยเราได้ข้อมูลเชิงลึกมาจากเพจกฎหมายออนไลน์เพจหนึ่งค่ะ ชื่อทนายคู่คิดปรึกษาปัญหากฎหมาย เขาให้ข้อมูลเรื่องนี้ไว้ค่อนข้างเคลียร์เลยค่ะ
อ๋อครับครับเพจนี้ให้ข้อมูลดีๆ เยอะครับ
ค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือ อยากจะมาทำความเข้าใจเรื่องกฎเกณฑ์วิธีการติดอากรสแตมป์ให้มันชัดๆไปเลย โดยเฉพาะไอ้ประเด็นติดข้างหลังเนี่ยแหละค่ะว่าสรุปแล้วทำได้จริงไหมมีทางอื่นอีกหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยนะคะ
ครับ เพื่อให้จัดการเอกสารกันได้แบบไม่ติดขัดเนาะ
ใช่เลยค่ะ งั้นเราเริ่มจาก basic สุดๆ ก่อนเลยนะคะ ตัวอากรสแตมป์เนี่ยตกลงแล้วมันคืออะไรกันแน่คะ เข้าใจว่าเป็นภาษีอย่างหนึ่ง
ถูกต้องครับ อากรสแตมป์หรือที่เรียก stamp duty เนี่ยมันเป็นภาษีอากรประเภทหนึ่งเลย ตามประมวลรัษฎากรเราเนี่ยแหละครับ เป็นการเก็บภาษีจากการทำเอกสารบางประเภทที่กฎหมายเขากำหนดไว้
เอกสารบางประเภท
ครับ ที่เราเรียกว่าตราสาร
อ๋อ ตราสาร
ครับผม เงินที่เก็บได้ตรงนี้ก็เข้ารัฐไปใช้พัฒนาประเทศตามปกติครับ
คำว่าตราสารนี้น่าสนใจค่ะ ขยายความนิดนึงได้ไหมคะว่ามันหมายถึงเอกสารแบบไหนบ้าง
ได้ครับ คือคำว่าตราสารในมุมภาษีอากรเนี่ย มันก็คือเอกสารที่กฎหมายบังคับว่าต้องเสียอากรสแตมป์นะครับ ซึ่งมันจะมี list อยู่ในบัญชีอัตราอากรสแตมป์ท้ายประมวลรัษฎากรเลย
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยมีอยู่ 28 ลักษณะครับที่ต้องเสียอากร
โห ตั้ง 28 อย่างเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ไม่น้อยเลย
ไม่น้อยเลย แสดงว่าในชีวิตประจำวันเราๆท่านๆ เนี่ย ก็น่าจะเจอเอกสารที่เข้าข่ายเยอะเหมือนกันนะคะ เนี่ยพอจะยกตัวอย่างที่เจอบ่อยๆ ได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ เอาที่คุ้นๆกันเลยนะ ก็เช่นสัญญาจ้างทำของ
อือหือ อันนี้เจอบ่อย
ครับ หรือสัญญากู้ยืมเงิน หรือพวกสัญญาเบิกเงินเกินบัญชีกับแบงก์
ค่ะ
สัญญาเช่าซื้อทรัพย์สินต่างๆ หนังสือมอบอำนาจให้คนอื่นไปทำอะไรแทนเรา
อ๋อ ค่ะค่ะ
ครับ ใบรับสำหรับการโอนหรือตั้งสิทธิ์เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ที่ต้องจดทะเบียน หรือแม้แต่ใบรับเงิน ใบเสร็จรับเงินธรรมดาธรรมดานี่แหละครับสำหรับการขายของหรือบริการที่มูลค่าถึงเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนด พวกนี้ก็ต้องเสียอากรสแตมป์เหมือนกัน นี่แค่ส่วนหนึ่งนะครับ ยังมีอีกเยอะเลย
โอ้โห ฟังดูแล้วมันครอบคลุมเยอะจริง ๆ นะคะเนี่ย กู้ยืม เช่าซื้อ มอบอำนาจใบเสร็จ ต้องใส่ใจเหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วตัวอากรแสตมป์เองอะค่ะ หน้าตาที่เราใช้กันทุกวันนี้มันเป็นยังไงนะคะจำได้ลางๆว่าเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆ มีหลายสี
ใช่ครับ ลักษณะทั่วไปเลยนะ ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาดก็ประมาณ2คูณ3เซนติเมตร
เล็กๆ นะคะ
ครับ ด้านบนจะมีเขียนว่าอากรแสตมป์ตรงกลางเป็นรูปสัญลักษณ์ ซึ่งเดี๋ยวนี้เป็นรูปพระอุเทนธาราชทรงพิณนะครับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วข้างล่างสุดก็จะบอกราคาหน้าดวงสแตมป์ส่วนสีที่ต่างกันก็เอาไว้แยกราคาครับ
มีราคาเท่าไหร่บ้างคะที่ใช้กันหลัก
หลักๆที่เห็นบ่อยๆ ตอนนี้ก็มี 1 บาทจะเป็นสีน้ำเงิน
ๆ ค่ะ น้ำเงิน
5 บาท อันนี้สีเขียว
เขียว
แล้วก็ 20 บาทครับ เป็นสีแดง
อ๋อ1 5 20 บาท น้ำเงินเขียวแดง
ครับผม จะใช้ราคาไหนกี่ดวงก็แล้วแต่ประเภทตราสารแล้วก็มูลค่าที่เกี่ยวข้อง ตามที่บัญชีเขากำหนดไว้เลยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้มาถึงเรื่องสำคัญ วิธีติด หลักๆที่รู้กันคือต้องติดลงบนที่ว่างของเอกสารใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ อันนั้นคือหลักปฏิบัติพื้นฐานเลย
ทำไมต้องเป็นที่ว่างๆอะคะ
ก็เหตุผลง่ายๆเลยครับ เพื่อไม่ให้ตัวสแตมป์เนี่ยมันไปทับไปบังข้อความสำคัญในเอกสาร
อ๋อ ค่ะค่ะ
นึกภาพถ้าเราติดทับไปบนเนื้อหาสัญญา หรือทับลายเซ็นพอดีเป๊ะอะไรแบบเนี้ย
อ่านไม่ออกเลยสิคะทีนี้
ใช่ครับ อาจจะอ่านไม่ได้ หรือทำให้เอกสารเสียหาย แล้วที่สำคัญคือ ตอนจะตรวจสอบหรือพิสูจน์เอกสารกันทีหลังเนี่ย มันจะยาก การติดในที่ว่างมันก็เลยช่วยรักษาเนื้อหาเอกสาร แล้วก็เห็นชัดๆด้วยว่า เออ จ่ายอากรแล้วนะสำหรับใบนี้
มีเหตุผลมากเลยค่ะ แต่ว่าในความเป็นจริงอะค่ะ เอกสารบางทีมันก็ซับซ้อน เนื้อที่มันน้อย สัญญาบางฉบับหลายหน้า ช่องเซ็นชื่อก็เยอะแยะ บางทีพื้นที่ว่างข้างหน้ามันแทบไม่มีเลยจริง ๆ ค่ะ พอเจอแบบนี้หลายคนก็คงจะงงๆว่าเราจะทำยังไงต่อ
ครับ เป็นปัญหาที่เจอกันได้จริง ๆ ครับ แล้วในทางปฏิบัติเนี่ยก็มีทางออกที่ค่อนข้างยืดหยุ่นอยู่นะครับ อย่างแรกเลย ถ้าหน้าเอกสารมันไม่มีที่ว่างจริง ๆ นะ เราสามารถเอาอากรสแตมป์เนี่ยไปปิดบนกระดาษเปล่าอีกแผ่นหนึ่งก่อน
อ๋อ เอาไปติดบนกระดาษอื่น
ใช่ครับ ติดให้ครบตามจำนวนที่ต้องเสียภาษี แล้วก็เอากระดาษแผ่นนั้นมาแนบติดกับตัวเอกสารหลัก อาจจะเย็บติดหรือใช้วิธีอื่นที่มันแน่นหนาหน่อยทำให้เป็นส่วนหนึ่งของเอกสารไปเลย
อ๋อ ค่ะค่ะ
วิธีนี้ก็ถือว่าโอเค ถูกต้องตามระเบียบครับ
เข้าใจค่ะ ใช้กระดาษช่วยก็น่าจะแก้ปัญหาได้ดีเลย แล้วมีวิธีอื่นอีกไหมคะ นอกจากใช้กระดาษแนบ
มีอีกวิธีครับ คือการขอจ่ายอากรเป็นตัวเงินไปเลย แทนการซื้อสแตมป์มาติด
จ่ายเป็นเงินสด
ครับ วิธีนี้มักจะใช้กรณีที่ค่าอากรมันเยอะๆ หรือบางกรณีที่กฎหมายกำหนดเช่น ตราสารบางอย่างที่ทำที่ต่างประเทศ หรือหาสแตมป์มาปิดไม่ทันจริงๆ
ค่ะ
เราก็สามารถไปยื่นคำร้องขอชำระเป็นตัวเงินได้ ที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่ หรือสาขาที่เราสะดวก เจ้าหน้าที่จะออกใบเสร็จให้ ใบเสร็จนั้นก็ใช้เป็นหลักฐานแทนการติดสแตมป์ได้เลย
อ๋อ ดีจังค่ะ
ครับ แต่ก็ต้องทำตามแบบตามขั้นตอนที่กรมสรรพากรกำหนดไว้นะครับ
ค่ะ เข้าใจค่ะ ก็มีทั้งใช้กระดาษแนบหรือจ่ายเป็นเงินแทนไปเลยก็ช่วยได้เยอะนะคะ แต่ว่าจากข้อมูลของเพจทนายคู่คิดที่เราดูมาเนี่ย มันมีอีกประเด็นที่น่าสนใจมากๆ คือเรื่องการติดที่ด้านหลังของเอกสารนี่แหละค่ะ
ใช่ครับ
ตรงนี้แหละที่แบบหลายคนน่าจะยังไม่ชัวร์ว่าทำได้จริงเหรอ
ใช่ครับ และนี่คือไฮไลท์เลยที่เราอยากจะเน้นวันนี้ จากการตรวจสอบข้อกฎหมายทั้งประมวลรัษฎากร กฎหมายอื่น ๆ ที่เกี่ยวเนี่ยพบว่าไม่มีข้อห้ามนะครับ
ไม่มีห้าม
ครับ ไม่มีบทบัญญัติไหนเลยที่บอกว่าห้ามปิดอากรสแตมป์ไว้ด้านหลังของตราสาร
อ้าวเหรอคะ
ครับ ดังนั้นถ้าด้านหน้ามันไม่มีที่ว่างจริง ๆ การพลิกไปปิดด้านหลัง ก็ถือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ทำได้ครับทำได้ในทางปฏิบัติเลย ไม่ผิดอะไร
จริงเหรอคะเนี่ย นึกว่าต้องติดข้างหน้าเท่านั้นมาตลอดเลยนะเนี่ย
ครับ คือหลักการนะใช่ คือติดด้านหน้าในที่ว่างให้เห็นง่าย ๆ ไม่บังข้อความ
ค่ะ
แต่พอถึงเวลาจำเป็นจริง ๆ พื้นที่มันไม่ได้ การติดด้านหลังก็ไม่ได้ผิดกฎหมาย หรือผิดระเบียบอะไรเลยครับ
อ๋อ
สิ่งสำคัญที่สุดคือเราได้จ่ายอากรให้ครบถ้วนถูกต้องตามหน้าที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ส่วนจะติดตรงไหนเนี่ยกฎหมายเขาก็เปิดช่องให้ยืดหยุ่นได้ตามสถานการณ์จริง แค่ขอให้แน่ใจว่าสแตมป์ที่ติดเนี่ยมันติดอยู่กับเอกสารแน่น ๆ ไม่หลุดไปไหนก็พอครับ
โอ้ชัดเจนเลยค่ะ ข้อมูลนี้มีประโยชน์มากเลยนะคะในทางปฏิบัติ เพราะมันช่วยคลายกังวลไปได้เยอะเลย เวลาเราเจอเอกสารที่ข้างหน้ามันแน่นเอียดจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาข้อตกลงหรือเอกสารราชการบางอย่าง พอรู้ว่าเราพลิกไปติดข้างหลังได้ ก็จัดการได้ถูกต้อง ไม่ต้องลังเลไม่ต้องกลัวผิด
ใช่ครับ เรื่องเล็กๆ น้อยๆแบบตำแหน่งติดสแตมป์นี่จริง ๆ มันสะท้อนภาพที่ใหญ่กว่านั้นนะ คือความสำคัญของการใส่ใจรายละเอียด เพื่อให้เราปฏิบัติตามกฎหมายภาษีได้ถูกต้องครบถ้วน
ค่ะ
การเสียอากรสแตมป์มันก็เป็นหน้าที่อย่างหนึ่ง พอเราเข้าใจวิธีปฏิบัติที่มันถูกต้องแล้วก็ยืดหยุ่นได้แบบนี้ มันก็จะช่วยให้การทำธุรกรรมต่างๆ ของเรามันราบรื่นขึ้น ไม่สะดุดเพราะเรื่องทางเทคนิคพวกนี้ แล้วก็อีกประเด็นที่เกี่ยวข้องกันนะครับ คือ พอเรารู้ว่ามีตราสารต้อง 28 ลักษณะที่ต้องเสียอากรเนี่ย
ค่ะ
การเสียอากรให้ถูกมันไม่ใช่แค่เรื่องหาที่ติดสแตมป์ให้ได้นะ แต่มันรวมถึงการต้องรู้ด้วยว่า เอกสารที่เรากำลังจะทำเนี่ยมันเข้าข่ายต้องเสียอากรไหม แล้วต้องเสียเท่าไหร่ คือถ้าเราละเลยหรือทำไม่ถูกเนี่ยมันอาจจะมีผลตามมาได้นะครับ
อ๋อ มีผลกระทบด้วยเหรอคะ ถ้าสมมติว่าเอกสารเข้าข่ายแต่เราไม่ได้ติดหรือติดไม่ครบมันจะเป็นยังไงคะ
ผลกระทบที่สำคัญเลยนะครับ คือในทางกฎหมายเนี่ยตราสารที่ไม่ได้ปิดสแตมป์บริบูรณ์
ไม่บริบูรณ์
ครับคำว่าบริบูรณ์คือ ไม่ได้ติดสแตมป์เลย หรือติดไม่ครบตามจำนวน หรือติดแล้วแต่ไม่ได้ขีดค่าสแตมป์
อ๋อ ค่ะ
ถ้าเป็นแบบนั้น เอกสารฉบับนั้นจะไม่สามารถใช้เป็นพยานหลักฐานในคดีแพ่งได้นะครับ
ฮะ จริงเหรอคะ
ครับ หมายความว่าถ้าเกิดมีเรื่องมีราวฟ้องร้องกันขึ้นมาต้องเอาเอกสารนั้นไปใช้ในศาลเนี่ยศาลอาจจะไม่รับฟังเอกสารนั้นเป็นหลักฐานเลย
โอ้โห เรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับ จนกว่าเราจะได้ไปเสียอากรให้ครบ แล้วก็ต้องเสียเงินเพิ่มตามที่กฎหมายกำหนดด้วย ซึ่งมันก็จะวุ่นวายเสียเวลาไปอีก นอกจากนั้นก็อาจจะมีเรื่องเบี้ยปรับเงินเพิ่มตามระเบียบของกรมสรรพากรตามมาอีกต่างหากครับ
อืม
แม้ว่าเอาจริง ๆ ในทางปฏิบัติทั่วไปอาจจะไม่ได้มีเจ้าหน้าที่มาไล่ตรวจเอกสารทุกฉบับหรอกครับ แต่การทำให้มันถูกต้องไว้ตั้งแต่แรกเลยเนี่ย ดีที่สุดครับ
เป็นประเด็นที่สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องจ่ายภาษีแล้ว แต่มันโยงไปถึงการใช้เอกสารเป็นหลักฐานทางกฎหมายได้ด้วย แสดงว่าการทำความเข้าใจเรื่องอากรแสตมป์ทั้งประเภทเอกสารที่ต้องเสีย วิธีการเสีย ผลถ้าทำไม่ถูกเนี่ย เป็นเรื่องที่ทุกคนควรจะรู้ไว้เลยนะคะ
แน่นอนครับ โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจ หรือคนที่ต้องทำสัญญาทำเอกสารต่างๆ บ่อยๆ เนี่ย การไปศึกษาข้อมูลจากบัญชีอัตราอากรแสตมป์ที่กรมสรรพากรเขามีเผยแพร่ไว้อะครับ จะช่วยได้เยอะเลย จะได้รู้ชัดๆ ว่าเอกสารแบบไหนต้องเสีย เสียเท่าไหร่ จะได้ทำให้ถูกตั้งแต่แรกเลยครับ
เยี่ยมเลยค่ะ ถือว่าวันนี้ได้ข้อมูลครบถ้วนแล้วก็เป็นประโยชน์มาก ๆ เลยนะคะ สรุปอีกทีนะคะ ประเด็นหลักๆ ที่เราคุยกันวันนี้คือ ถ้าหน้าเอกสารหรือหน้าตราสารของเราเนี่ย มันไม่มีที่ว่างพอจะติดอากรแสตมป์ได้จริง ๆ ทางเลือกที่เราทำได้ก็คือ 1. เอาแสตมป์ไปติดบนกระดาษเปล่าก่อน แล้วค่อยเอามาแนบติดกับเอกสารหลัก
ครับผม
2. ขอจ่ายอากรเป็นตัวเงินแทนที่สรรพากร
ใช่ครับ
3. และที่สำคัญที่สุดคือการพลิกไปติดอากรแสตมป์ที่ด้านหลังของเอกสารนั้นก็ทำได้นะคะ ไม่มีกฎหมายห้ามไว้ ถือเป็นอีกทางเลือกที่ทำได้ค่ะ
ถูกต้องชัดเจนตามนั้นเลยครับ หัวใจสำคัญคือจ่ายอากรให้ครบ ส่วนวิธีติดเนี่ยมันยืดหยุ่นได้พอสมควร
เอาละค่ะ ก่อนจะจากกันวันนี้มีเรื่องทิ้งท้ายให้ลองไปคิดกันต่อเล่นๆ อีกนิดนึงค่ะ
น่าสนใจครับว่ามาเลยครับ
คือหลังจากที่เราได้รู้แล้วว่า ติดสแตมป์ข้างหลังก็ได้นะ หรือมีวิธีอื่นถ้าข้างหน้าเต็ม แล้วก็ยังรู้ได้ว่ามีตราสารที่ต้องเสียอากรตั้ง 28 แบบเนี่ย
ครับ
มันก็ชวนให้คิดต่อนะคะว่า แล้วในบรรดาเอกสารสัญญาต่างๆ ที่เราอาจจะเซ็นหรือทำกันอยู่ทุกวันเนี่ย มีประเภทไหนบ้างที่เราอาจจะ มองข้ามไปหรือไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า เฮ้ย จริง ๆ อันเนี้ยมันเข้าข่ายต้องเสียอากรแสตมป์ตามกฎหมายนะ
อืม น่าคิดครับ น่าคิด
ใช่ไหมคะ เป็นคำถามที่น่าสนใจนะคะ ลองเก็บไปคิดกันดู หรือลองไปค้นดูในบัญชีอัตราอากรแสตมป์ที่ว่านั่นก็ได้ค่ะ ไม่แน่อาจจะเจอว่ามีเอกสารใกล้ตัวเราหลายอย่างเลย ที่ต้องจัดการเรื่องนี้ให้ถูกต้องนักก็ได้นะคะ